โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Alive Islands นะครับผมนะ เกมนี้เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดนะครับ ซึ่งเวลาที่เราตายเนี่ย เราจะเกิดใหม่ในรอบถัดไปนะ ซึ่งแต่ละรอบที่เราตายเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยได้ status นะครับ ในการที่เราตายไปนะครับ โอเคนะครับ ช่วงนี้เนี่ยเรามาพูดถึงระบบคร่าวๆกันก่อนนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่านะครับ ด้านซ้ายบนจะมีแผนที่นะครับไม่ใช่แผนที่ เป็นระบบวันและเวลานะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ อาหารและน้ำนะครับ รูปหัวใจก็เป็นพลังชีวิตนะครับ เหมือนที่ทุกคนคิดนั่นแหละนะครับ ตัวเกมเนี่ยเราจะได้รับบทบาทเป็นนี่เลยนะครับ ผู้รอดชีวิตแล้วก็จะต้อง Survivor นะครับ ตามหาของตามหา วัตถุดิบต่างๆ ต่อสู้กับ monster ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของการ craft ของต่างๆเข้ามาด้วยนะครับ อันนี้เป็นวัสดุที่เราเก็บได้ในกระเป๋านะครับผม ส่วนการ craft ของ craft ยังไงเอ่ย อันนี้ให้เก็บหญ้า5อันใช่ไหม นี่คือ quest นะครับผม ก็จะมี quest ที่เราสามารถ ทำได้คร่าวๆด้วยนะครับ monster บางตัวเนี่ยจะโจมตีเราก่อนนะ บางตัวก็ไม่ได้โจมตีเรานะ ฉะนั้น เราต้องค่อยๆเล่นไปนะครับ เรื่องอาหารการกินก็สำคัญมากนะครับ ไก่ ตาม quest ไปก่อนนะครับEpic Stone Axe นะครับ craft ยังไงเอ่ย นี่ไงครับ ระบบ craft นะครับ Stone Axe นะครับ Stone Axe ก็นี่เลยต้องใช้ เชือกใช่ไหม ต้อง craft เชือก2เส้นนะครับ ฮะ ไม่ยากนะ มันก็มาเลยครับ Epic Stone Pickaxe นะ เป็น Stone Pickaxe โอเค ได้แล้วนะครับ ก็ เป็น Stone Axe ด้วยใช่ไหม ที่เราต้องทำนะครับ มานะเวลาจะ craft ก็เข้ามาที่กระเป๋านะครับ แล้วก็ ดูที่ด้านขวานะจะมีเมนู craft อยู่นะครับ มาทีนี้เขาให้เรา craft ในส่วนของขวานมานะครับ แล้วก็ craft มาแล้วนะครับ ตามที่เขาบอก quest ที่เสร็จเนี่ยเราก็จะได้ item นะครับ ตามที่ quest เขาบอกด้วยนะครับ อันนี้ตัดไม้ใช่ไหม เวลาตัดไม้นะครับ เราก็แค่แตะไปที่ วัสดุที่เราจะตัดนะครับ หรือว่าวัสดุที่เราจะ ทำอะไรต่างๆเนาะ โอเคนะครับ พอเราแตะไปที่ ต้นไม้หรือก้อนหินหรือวัสดุที่เราต้องการเนี่ย มันก็จะได้มานะครับ ในส่วนของ อุปกรณ์ต่างๆได้ในส่วนของไอ้ที่เราต้องการมานะ เกมนี้มีแผนที่ด้วยนะครับ ไม่ต้องกลัวหลงทางนะ สามารถกดแผนที่ด้านขวาล่างได้นะครับ แล้วก็กดขึ้นมาเลยนะครับ ตรงนี้เราต้องหากองไฟก่อนนะครับเขาบอกให้เราเนี่ยทำการ เอาเห็ดไปย่างใช่ไหม นะครับได้ยินเสียงไฟแล้วนะครับ เวลาที่เราจะเอาเห็ดไปย่างเนี่ยก็แตะไปที่กองไฟนะครับมันก็จะขึ้นเมนูบอกมานะครับนี่เป็นไงล่ะแล้วก็เอาเห็ดไปย่างเลยนะครับผม ย่างไปเลย ไหนๆก็ย่างแล้วย่างให้หมดเลยนะครับ จริงๆมันมีการทำอาหารด้วยนะ ได้นะครับเสร็จแล้ว quest โอเคได้ก้อนหินมา2ก้อน อันนี้เขาให้เราคราฟอะไรเอ่ย อะไรอ่ะครับอะไรวะ อ๋อ Stone Knife ใช่ไหมก็คือคราฟดาบนะครับงงอยู่ตะกี้ โอเคแล้วก็คราฟมาเลยดาบ1อันฮะ เสร็จแล้วนะครับ quest ได้ไม้มา5อัน มา Chicken เหรอ นะครับให้เราไปตบไก่ใช่ไหม แล้วให้สังเกตดูที่ตรงแถบคีย์ลัดด้านล่างนะครับเวลาที่มันอยู่ใน shortcut ของอาวุธนะครับเราสามารถเปลี่ยนเป็น shortcut ของอาหารได้นะครับด้วยการกดที่รูปจานอาหารด้านใต้แผนที่นะทุกคนกดมานะครับก็สามารถกินได้ กินเข้าไปนะครับ แล้วก็น้ำนะครับน้ำเนี่ยเราสามารถนะครับกินได้นะครับจากไอ้นี่ด้วยนะ มันจะมีหลุมน้ำแบบนี้นะครับเจอแล้วนี่ไงนี่นะครับแบบนี้ นะฮะ กินเข้าไปครับเขาให้เราฆ่าไก่1ตัวใช่ไหม ตะกี้เห็นแวบๆไปไหนแล้วเจ้าไก่ อันนี้เป็นเห็ดนะครับ อันนี้เป็นอ๋อฮะเป็นหญ้า ดอกไม้นะครับ แล้วเราก็จะต้องเดินหาไก่อย่างเงี้ยเหรอ บ้าบอนะเพื่อนมันหายากมากเลย เฮ้ยเราเจอแล้วทุกคน ตายซะเวลาที่เราจะฆ่าไก่หรือว่าต่อสู้ก็เหมือนกันนะครับให้เราทำการนี่ฮะทัดไปที่ตัวไก่เลยนะแล้วมันก็จะไล่ฟันให้นะครับ ตะกี้มีแกะนะครับแกะนี่ก็ ใช้ในการทำที่นอนได้นะฉะนั้นเดี๋ยวเราฆ่าไปด้วย โอเคได้ขนไก่แหละ แล้วก็ได้แร่มานะตะกี้แกะใช่ไหมเราจะฆ่าแกะแกะไปไหนละ แกะครับ เหมือนแกะนี่มันจะหายากกันนะนี่กลางคืนแล้วนะครับกลางคืนก็ไม่ต้องไปวิตกกังวลมากนะครับคือมันก็มืดแหละแต่มันไม่ได้มืดขนาดนั้นนะครับไม่ได้มืดขนาดแบบมองไม่เห็นอะไรเลย ให้ตายเถอะมัวแต่ล่าไก่แกะเลยหลุดไป เฮ้ยเจอแล้ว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 อยู่ข้างบน เห็นแล้วเห็นแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเคลียร์มันก่อน เรียบร้อย เป็นเนื้อแกะ ไอ้เนื้อไก่เนื้อแกะก็มาแล้วเราเจอแกะแล้วทุกคน แกะตายซะเถอะ น้องเก มอนบางตัวเนี่ยมันสู้เราได้นะฉะนั้นระวังนะเกมนี้มีไดโนเสาร์นะครับมีโอ้โหสัตว์เยอะมากเลย เฮ้ยเพื่อนจะวิ่งไปไหนมันเริ่มไกลจากที่ที่เราอยู่แล้วนะ มันเริ่มอันตรายโอ้โหมืดแล้ว ถ้าเรากลัวมืดแล้วมองไม่เห็นนะครับสามารถคราฟนะครับทอสได้นะ เรียบร้อยเนี่ย นะฮะมีหมูป่ามาแล้ว เฮ้ยไดโนเสาร์อุ้ยโดนไดโนเสาร์ตีเฮ้ยจะตายจะตายไม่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 เดี๋ยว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 ไดโนไม่ไอไดโนเสาร์ตัวนี้มันตีเราก่อนเลยนะมันไม่ต้องรอให้เราตีครับแล้วเราก็ยังสู้ไม่ได้ด้วยโหเกือบตายทุกคนเล่นไป กูจะหายใจคว่ำตีกระต่ายก่อนแล้วบิด ฟาดแม่งเลยระบายอารมณ์ ตีไปฮะ มีระบบกลางวันคืนนะแล้วก็มีการสร้างบ้านด้วยนะเกมนี้ไม่ธรรมดานะถึงจะดูน่ารักครับ ตายเรียบร้อย ฮะก็จะมีพวกมอนพิเศษด้วยนะครับ แต่อย่างอื่นเลยคงต้องอย่างแรก คงต้องคราฟอะไรสักหน่อยนะ อันนี้เป็นเนื้ออะไรอ่ะ ไม่รู้ครับแต่ต้องคราฟก่อน ย่างเนื้อกินก่อน น่าจะเป็นเนื้อกระต่ายนะคิดว่า โอเคนะครับมาดูคราฟนะ Workbench นะโอเคครับ สามารถคราฟได้ เลื่อนๆมาทางนี้ ตกลงครับวางเลยเรียบร้อยเขาให้เราคราฟโต๊ะเครื่องมือนะ ก็ได้กิ่งไม้มา3นะครับ อันนี้น่าจะเป็นหม้อนะครับครับหม้อขึ้นมานี่เลยใช้ ท่อนไม้ เป็นเศษกิ่งไม้3นะครับแล้วก็ท่อนไม้4แล้วก็แร่2นะครับ เดี๋ยวทุกคนน่าจะสงสัยกันนะทีนี้ เอ๊ะพี่แล้วหม้อนะครับกับแคมป์ไฟเนี่ยมันต่างกันยังไงใช่ไหมหม้อกับแคมป์ไฟเนี่ยนะครับมันมีความต่างกันก็คือ2อย่างนี้จะทำอาหารได้ต่างกันนะครับ หิวน้ำมีน้ำกินไหม ไม่รู้ว่าน้ำเนี่ยมันรียังไงนะ โอเค กินก่อน มา เวลาที่เราเอาของใส่เข้าไปใน หม้อทำอาหารนะจะเป็นการสุ่มนะครับว่า มีเมนูอะไรขึ้นมานะครับโอ้เสียงไก่ในเกมก็ดัง นะครับว่าเราจะได้เป็นเมนูอะไรอะไรเงี้ยนะครับ ก็อย่าลืม โอ้โห อาหารแย่ครับ <laughs> ทำอาหารเน่า3อันเลยว่ะ ของเต็มนะครับเราสามารถทิ้งได้ไหม ทิ้งได้นะครับผม อันนี้เราทำ ของไปแล้วนะครับครับ stone knife นะครับเรา craft ไปแล้วนะ stone axe stone pickaxe นะครับ โอเคทีนี้เนี่ย tutorial เขาจบไปแล้วนะ ไม่มีอะไร craft ได้เลยว่ะ เรา โอเค นะครับต้องล่าสัตว์แล้วนะ คือการจะทำอาหารเนี่ยเหมือนมันจะใช้ไก่นะครับแล้วก็ ใช้ เศษหญ้ามั้งนะครับในการ เอามาทำนะ นี้เห็ดพิษนะครับ อันนี้เป็นต้นแอปเปิลนะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูช่วง craft กันก่อนช่วงที่มันตัดนะครับมีหีบนะครับผม หีบโต๊ะ craft กองไฟนะครับมี torch นะ อุปกรณ์ต่างๆเราสามารถอัปเกรดขึ้นได้ให้มันดีขึ้นได้นะครับก็นี่เลยฮะเป็น steel sword นะครับ steel ดาบนะก็ต้องขุดแร่ใช่ไหมหม้อก็ดีขึ้นได้เหรอ ไม่นี่หม้อก็หม้อเดิมที่นอนนะครับที่ไงใช้ขนแกะ2นะครับทีนี้ก็ใช้ กิ่งไม้ใช่ไหม อย่าลืมเก็บของด้วยนะครับอะไรที่ เราเก็บไปแล้วอะไรเงี้ย นี่เห็ด กระเป๋ามีเต็มเลยนะอย่าลืม เก็บไปก่อนนะครับ ไก่ทุกคน ฆ่ามัน เนื้อหนังมังไก่ เนื้อหนังมังไก่ฮะ ต้องดูว่าพวกเตาเผาเนี่ยมันจะมีให้ใช้ไหมนะในเกมนี้นะครับนี่ก็เป็นการเล่นครั้งแรกเหมือนกันนะ มีไก่ฮะล่าไก่ก่อน เราเห็นแก่กินมาก โอ้หนักแล้วครับแม็กละ เริ่มหนักหนักหน่วงมาก โอเค หายหนักแล้วครับ เรากินแอปเปิลย่างไปนะ มีเต่าด้วยเหรอ ฆ่าเต่าเราจะได้อะไรไม่รู้อ่ะแต่ช่องจะเต็มนะต้อง คราฟที่เก็บของไว้ก่อน ตีมัน ตีมเลย นี่เป็นหญ้าริมน้ำนะครับอุ้ยได้อะไรมาก็ไม่รู้ เป็นโน้ตเหรอ เป็นโน้ตนะครับไม่รู้ใช้ทำอะไรเหมือนกันแต่ตรงนี้เราอืดมาก อืดขนาดนี้ทำอะไรได้บ้างฮะทิ้งอะไรได้บ้าง กินแอปเปิลฮะ กินเพื่อได้น้ำด้วยนะแอปเปิลสดนะครับจะให้น้ำด้วยเวลาที่เรากินเข้าไปฮะโอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านไปก่อน ตัดต้นไม้พวกนี้ได้ไหม เดี๋ยวเราต้องคราฟในส่วนของ ที่เก็บของนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะลองตายให้ดูก็ได้ นะครับจะได้รู้ว่าเวลาตายเนี่ยมันจะได้อะไรมานะครับเดี๋ยวขอเล่นไปสักนิดนึงนะเดี๋ยวตอนตายแล้วมันไม่คุ้มค่านะครับ เราขอเรียนรู้พื้นฐานไปก่อนนะไม่ว่าจะเป็นการ ล่าหอยอะไรพวกนี้เนี่ย นะครับเดี๋ยวเจอกัน น้ำ ดูแผนที่ด้วยนะครับ คือมันดีอย่างหนึ่งตรงที่มันมีแผนที่นี่แหละนะเดินไปไหนก็ไม่หลงนะครับไม่หลงจากบ้านเรา แล้วมันจะสุ่มเกิดด้วยนะเวลาที่ เราแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เราเริ่มเล่นใหม่อะไรเงี้ยมันจะไม่เกิดที่เดิมนะครับอาหาร ใส่อะไรได้บ้างครับ เป็นไก่ ไก่กับหญ้า โอ้ทำไมเฟลอ่ะ ไก่กับเห็ด โอ้เฟล ไข่กับเห็ด โอ้เฟลรัวๆเลยครับ ไข่เห็ดไม้ โอ้ เฟลครับเป็นอาหารเฟลอาหารเฟลอย่าไปกินนะครับมันเสียเลือด เห็นไหมลดที่P10 แต่มันก็เพิ่มความหิวนะแต่ว่าไม่คุ้มค่านะครับ มาทีนี้เรามาดูช่องเก็บของกันก่อนนะครับผม ที่นอนครับได้แล้วครับที่นอน นอนอยู่รอบๆกองไฟนี่แหละ ครับกล่องเก็บของก็ใช้ อันนี้เหมือนจะเป็น ที่รองอะไรอย่างงี้ปะ นะครับ ไม่พอขาดอีกใช้อะไรครับนะตะกี้ ใช้เชือกน้ำนะเชือกที่มันเกิดต้นที่มันเกิดอยู่ใกล้ๆน้ำอ่ะ เราหิวด้วยอ่ะ เนื้อกับเห็ด ได้ไหม โอ้ยจะเฟลทุกอย่างไม่ได้นะเพื่อน นายเฟลทุกอย่างนี่เราอดตายจริงๆนะเนี่ย เราใกล้หิวตายแล้วฮะ ต้นแอปเปิลครับ <laughs> โอ้เล่นยากกันนะเนี่ย เล่นไป แล้วสูตรเมนูอาหารทีนี้นี่ ยาวนานเลยครับไม่รู้อะไรเป็นอะไร ต้นแอปเปิลฮะ โอ้ท้องร้องเวลาหิวมีเสียงท้องร้องด้วยนะ โอเคนะครับกินแอปเปิลประทังชีวิตไปก่อน ทางนี้เหมือนจะไก่เยอะหรือเปล่าครับ เราเจอแกะ เฮ้ยมีหมาป่าด้วย หลายตัวด้วยนะทุกคน มันไล่เราหรือเปล่าไม่ มันไล่เลยมันไม่ใช่ไอ้นี่ธรรมดามันไล่เราเลยฮะ โอ้โนไม่เพื่อนปล่อยเราไปโน อุ้ยไล่นานเกิน โอ้แล้วมันเฝ้าไก่อยู่ไอ้บ้า เก็บต้นหญ้านะ ครับผม อยู่แล้วฮะ ฆ่าไก่ก่อน ร้องก็ร้อง ถ้าเราไม่กินอะไรอ่ะมันจะ หิวตายนะมันหิวมันจะเสียเลือดด้วยนะ ต่อยแล้วเหรอ ไป โอ้ยท้องร้องจอกๆเลยไอ้ตอนแรกอ่ะเรานึกว่ามันจะไอ้นี่แล้วนะครับนึกว่าเราจะได้กินแล้วแต่เราไม่ได้กินอะไรเลย โอ้ยท้องก็ร้อง ขอไก่ย่างให้พี่หน่อยครับ ไก่ย่างโง่ๆไปก่อนนะคือกลัวทำแล้วมันจะไอ้นี่ไง โอ้ โอ้ขอยังชั่ว ดาบก็พังครับ ครับดาบได้ไหม อ่าฮะใช้สติง โอเค โอ้โหยังหิวอยู่ ผมเข้าใจครับว่าพี่หิว โอ้ยได้เนื้อมา <laughs> ไม่ไหวนะต้องย่างก่อน โอ้ตายแล้วอย่างเงี้ย เราทำอาหารผิดพลาดไปหมดเลยเนี่ย ใครยังชั่ว ถ้าเราฆ่าแกะกับไก่ตรงนั้นได้นี่เราจะมีอาหารให้เราอยู่รอดวันที่2นี่คือวันที่2นะทุกคน หอยทากนี่ยังไง กินหอยทากได้ไหมครับ ประเด็น มีเมือกนะครับกับเปลือกหอย เราต้องฆ่าแกะตัวนี้ก่อน แกะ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 โอเค แกะโดนต้อน เฮ้ย แกะตกน้ำได้ด้วยเหรอ เอางามใส่ฮะแกะตกน้ำได้ด้วย ว่าจะรักไก่แบบขังแกะไว้ ต้นองุ่น ต้นองุ่น โอเคดาบเดี๋ยวค่อยเก็บได้ไหมกระเป๋าจะเต็มนะไม่ใช่กระเป๋าจะเต็มกระเป๋าเต็มแล้วด้วย ได้อะไรมากินได้ไหม โอ้ท้องก็ร้อง ท้องร้องรัวๆเลยโน้ตไม่ได้เก็บโน้ตเยลลี่ทิ้งไว้ก่อน อาหาร นี่เลย รู้สึกดีนิดนึงก็ยังดี เขายังชั่ว ล่าไก่อะไก่แกะแพะอะไรก็ว่าไปขอหน่อยได้ไหม ไปได้หมด เรื่องอาหารเนี่ยถ้าเราสามารถปรุงอาหารในหม้อได้เนี่ยโอ้ไม่ ยา มันจะดีมาก โอ้ไอหมาเวนเราฉันมีของก่อนแล้วแกกับฉันจะเจอโอ้ไดโนเสาร์ขอโทษทั้งคู่นะครับ ผมขอโทษครับพี่ อย่าตามผมนะ ท้องก็ร้องต้นแอปเปิ้ล เห็ดแอปเปิ้ลน่าจะต้องเก็บเห็ดกับแอปเปิ้ลไปกินก่อน อย่านะเพื่อนวิ่งกลับไป อย่าวิ่งมาโอ้โห ท้องก็ร้อง ถ้าเราไม่ได้ต้นนี้เนี่ยมีหวังแย่นะครับ ว่าทำไมชีวิตมัน น่าสงสารขนาดนี้เนี่ย ท้องร้องใหญ่เลยจะเก็บเห็ดนะตะกี้แต่เหมือนจะ เก็บไม่ได้นะครับมัน มีสัตว์ขวางโยมันคือหมาป่า โอเควันที่2มาแล้วนะครับเรา ล่าอะไรไม่ได้เลย น้ำก็จะหมด เอาเห็ดไปย่างนะ พอเล่นแล้วก็ติดเหมือนกันนะเนี่ยเล่นไป เอ้า เห็ดย่างก็กลายเป็นอาหารเน่า เอ้า ให้ตายเถอะว่ะตายหิวตายแน่เลยครับ น่าจะได้ตายกันตอนนี้แหละดูจากทรง กินไปก่อน กินไปก่อน โอ้มันเพิ่มเลือดได้ไอ้ย่าเนี่ย คิดตัวอะไร ลองสู้ดูก็ได้มา ไม่สู้ก็ไม่ได้แล้วนะมันต้องมาแล้ว เหือตาย ก็ได้มา4 skill point นะครับ หลังจากที่เราตายเนี่ยมันจะได้เหรียญ skill point มานะครับแล้วก็สามารถเอามาอัพได้นะว่าจะอัพอะไรนะครับอันบนเนี่ยจะทำให้เราหิวช้าลงนะครับส่วนอันล่างนะครับอันที่2เนี่ยจะทำให้เรา หิวน้ำช้าลงนะครับแล้วต่อไปก็เพิ่มเลือดเพิ่ม defense เพิ่ม attack เพิ่ม strength นะครับก็อยู่ที่เรานะว่าจะเลือกอัพอะไรเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับกับ Alive lsland นะครับผม Alive Island นะฮะก็หวังว่าจะ ไปลองเล่นกันดูนะก็สนุกอยู่นะเล่นเพลินๆอยู่นะครับ